ข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไรกฎหมายเนี่ยคุ้มครอง กฎหมายเนี่ยคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล คำถามคือข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไร คำตอบ ข้อมูลส่วนบุคคลคือ ข้อมูล ที่เป็น ข้อเท็จจริงก็ได้ ข้อความก็ได้ รูปภาพก็ได้ สัญลักษณ์ก็ได้ นะครับ เรื่องราวก็ได้ ที่มัน ทำให้ระบุ ตัวบุคคลได้ นะครับ ไม่ว่าจะระบุทางตรงๆหรือทางอ้อมๆนะครับ และบุคคลที่ว่าเนี่ย ต้องไม่ใช่ คนตาย และ ต้องไม่ใช่ บริษัท ใช่ไหมครับ ข้อมูลส่วนบุคคลคือ ข้อเท็จจริงอะไรก็ได้ ข้อความใดก็ได้ รูปภาพก็ได้ สัญลักษณ์อะไรก็ได้ เรื่องราวหรือตัวเลขอะไรก็ได้ นะครับ ที่มันทำให้ระบุตัวคนได้ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม แต่คนที่ว่าเนี่ยต้องเป็นคนเป็น ไม่ใช่คนตาย นะครับและต้องไม่ใช่บริษัทเพราะบริษัทเป็นนิติบุคคล ไม่ใช่บุคคลธรรมดา กฎหมายเนี่ย พูดถึงข้อมูลส่วนบุคคลแปลว่าข้อมูลของบุคคลธรรมดา โอเคนะครับเป็นข้อมูลของบุคคลธรรมดา โอเคนะครับเอาละทดสอบนะ ทดสอบนะ มีหมายเลขอยู่ กี่ตัวเนี่ย มีหมายเลขอยู่สิบตัว วางอยู่บนเศษกระดาษ วางอยู่บนโต๊ะคุณรัตนา เป็นเศษกระดาษชิ้นเล็กๆมีหมายเลขสิบตัวเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะคุณรัตนา อันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลไหมครับ เป็นไหมครับ เป็นไหมครับ เป็นตอบหนึ่งไม่เป็นตอบสอง อ่ะตอบมา เป็นตอบหนึ่งไม่เป็นตอบสอง อืม อ๋อเก่งมากเลยครับ เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ เก่งมากเลยครับที่ตอบมา เป็นยังไงครับ มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเพราะ หากมันเอาไปจับคู่กับ ข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลหรือว่าไปจับคู่กับระเบียนของผู้ใช้ โทรศัพท์มือถือ นะครับ มันก็จะสามารถระบุได้ว่าอันนี้เป็นเบอร์โทรของชัชวาล นะครับ แปลว่าโดยทางอ้อม โดยทางอ้อม มันทำให้ระบุตัวบุคคลได้ ไม่ใช่ระบุทางตรง โดยทางอ้อม คือมันต้องเอาข้อมูลอันนี้ ตัวเลขสิบหลักเนี้ย ไปจับคู่กับระเบียนของผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือ ค่ายอะไรก็แล้วแต่ นะครับ และมันระบุไปที่ได้ว่าคนที่เป็นเจ้าของ ข้อมูลอันนี้คือชัชวาล อันนี้ก็จะกลายเป็นข้อมูลส่วนบุคคล โอเคไหมครับ แต่ถ้า มันมีกระดาษวางอยู่ปั๊บ นะครับ วางอยู่ปั๊บ เขียนแล้วว่าสมชาย นะครับนามสกุลแสนใจดี นะครับ ไปวางอยู่บนโต๊ะคุณพวัตสมมตินะครับ วางอยู่บนโต๊ะทำงาน คำถามคืออันนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลไหม เป็นแน่ๆชัดเจนถูกต้องไหมครับเป็นแน่ๆ มันชื่อมันหลาอยู่เลยว่าสมชายแสนใจดีแต่เป็นใครไม่รู้แหละ คุณสมชายจะเป็นใครก็ไม่รู้แหละคุณพวัตจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็แล้วแต่แหละ นะครับ แต่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแน่ๆแต่มันเป็นทางตรงเลย เพราะมันบ่งบอกตัวคนตรงๆเลย แต่เบอร์โทรศัพท์มันไม่บ่งบอกตัวคนตรงๆนะ มันไม่ได้บ่งบอกตัวคนตรงๆนะครับ มันบ่งบอกแบบอ้อมๆ เพราะมันต้องไปประกอบกับข้อมูลบางอย่างนะครับแล้วมันค่อยบอกว่าไอเนี้ยคือคุณ คือชัชวาล เบอร์โทรของชัชวาล โอเคนะฮะ ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลใด ที่บ่งบอกหรือระบุตัวคนได้ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ตัวมันบอก ถึงบุคคลได้เลย บ่งชี้ไปที่ตัวบุคคลได้เลย หรือทางอ้อมๆมันเอาไปจับคู่กับข้อมูลอะไร หรือมันเอาไปจับคู่กับสารสนเทศระเบียบคำสั่งประกาศอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เรคคอร์ดระเบียนบันทึกใดๆก็แล้วแต่ แล้วมันบ่งบอกตัวคนได้มันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ดังนั้นต้องบอกว่า ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีเยอะมาก นะครับข้อมูลส่วนบุคคลจะมีเยอะมาก นี่คือตัวอย่าง ของข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานนะครับ ของพนักงานของเราที่ เอช อาร์ เขาจัดเก็บอยู่เนี่ย นะครับชัดๆเลยคือ บัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขหนังสือเดินทาง ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรพนักงานอีเมล Facebook ไลน์ ไอ ดี ของพนักงาน วันเดือนปีเกิดอายุพนักงานเพศพนักงานสถานภาพการสมรสความสนใจความคิดเห็น นะครับต่อให้เป็นความคิดเห็นทางการเมืองของพนักงานก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคล เพราะมันบ่งชี้ไปที่ตัวคนได้ เอ้าความคิดเห็นทางการเมือง มันบ่งชี้ไปถึงตัวคนได้ได้นะ ได้นะ ถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งหรือมันมีข้อมูลหลักฐานใด เอกสารใดๆก็แล้วแต่ที่มันบอกว่า คนที่คิดเห็นทางการเมืองแบบเนี้ยสีแดงสีเหลืองสีเขียวแบบเนี้ยอยู่ในองค์กรของเราต้องเป็นคนนี้ นะครับหรือเป็นคนนี้คนนี้คนนี้ แล้วมันระบุไปที่ตัวคนได้แบบเนี้ยมันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะ เรซูเม่ผู้สมัครงานเนี่ย นะครับวุฒิการศึกษาก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ระดับการศึกษามหาลัยที่จบมา ประวัติการศึกษาผลการทดสอบนะครับ การถูกลงโทษทางวินัยถ้าระบุไว้ประวัติอาชญากรรมก็มี ความสามารถทางด้านภาษาความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์ก็ดีนิสัยพฤติกรรมทัศนคติ ข้อมูลการผ่านการเกณฑ์ทหารสำหรับผู้ชายก็ดี นะครับ อัตราเงินเดือนที่ทำงานเก่าภาษีที่จ่าย นะครับ ในช่วงที่ผ่านมารายการหักลดหย่อนทางภาษีที่มีอยู่กับฝ่ายบุคคล ก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งนั้น หน่วยงานที่จะเจอข้อมูลส่วนบุคคลเยอะๆโดยมากก็จะเป็น เอช อาร์ นะครับ แต่ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ไม่ใช่หมายถึงข้อมูลของพนักงานเท่านั้นนะครับ อย่าเข้าใจผิด ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย บุคคลบางบุคคล เป็นพนักงาน บางบุคคลเป็นผู้สมัครงาน บางบุคคลเป็นผู้ค้ำประกัน บางบุคคลเป็นลูกค้า บางบุคคลเป็นคู่ค้า vendor supplier บางบุคคลเป็นผู้มาติดต่อ นะครับ บางบุคคลเป็น บุตรหลานพนักงาน บางบุคคลเป็นญาติพี่น้องพนักงาน โอเคนะฮะ บุคคลต่างๆเหล่านี้ ล้วนแต่มีข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองทั้งนั้น ถ้าท่าน จะเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของใคร ท่านก็ต้องจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคลของคนนั้นให้ได้ด้วย เซลล์เจอข้อมูลลูกค้าการตลาดเจอข้อมูลลูกค้า ดังนั้นเซลล์การตลาด ต้องทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เอช อาร์ แน่นอน เต็มๆกับการทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพอ เอช อาร์ จะเจอข้อมูลพนักงานเจอข้อมูลผู้สมัครงานเจอข้อมูลผู้ค้ำประกัน อาจจะเจอข้อมูล vendor supplier ด้วยเพราะบางที เอช อาร์ อาจจะจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานด้วยตัวเองก็ได้ เพราะ เอช อาร์ หลายๆองค์กรก็จะดูธุรการดูแอดมินอยู่ด้วย ดังนั้น เอช อาร์ ก็จะเยอะหน่อยบัญชีการเงินก็จะเจอข้อมูลของลูกค้า เจอข้อมูลของลูกค้าเจอข้อมูลของคู่ค้าที่เราต้องจ่ายเงิน นะครับตามที่แผนกจัดซื้อหรือตามที่หน่วยงานต่างๆเขาแจ้งมาให้จ่ายเพราะการเงินจะเป็นคนทำจ่าย อย่างเงี้ยไม่อนุญาตให้หน่วยงานอื่นจ่าย การจ่ายเงินการรับเงินในต่างๆต้องมารวมศูนย์อยู่ที่หน่วยกลางหน่วยเดียวเท่านั้น นะครับ เอช อาร์ จะต้องเจอข้อมูลผู้มาติดต่อ ฝ่ายผลิตก็อาจจะต้องเจอข้อมูลผู้มาติดต่อเช่นเดียวกัน เอช อาร์ จะต้องเจอข้อมูลบุตรหลานของพนักงาน บางทีหัวหน้าผู้บังคับบัญชาก็จะรู้ข้อมูลบุตรหลานของพนักงานเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเนี่ย ใครที่เจอข้อมูลอะไรใครที่เก็บรวบรวมใครที่ใช้ใครที่เปิดเผยข้อมูลอะไรอ๋อมีคำนี้ขึ้นมาละ มีคำนี้ขึ้นมาละเก็บรวบรวม มีคำนี้เข้ามาอีกคำใช้ มีคำนี้เข้ามาอีกคำเปิดเผย ใครก็แล้วแต่ที่เก็บรวบรวม ใครก็แล้วแต่ที่ใช้ ใครก็แล้วแต่ที่เปิดเผยข้อมูลต่างๆเหล่านี้ ต้องปฏิบัติตามกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลทั้งนั้น ไม่ว่าจะหนึ่งอย่างหรือหลายอย่าง ท่านเก็บรวบรวมเฉยๆท่านก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ท่านใช้ เฉยๆท่านก็ปฏิบัติตามกฎหมายแต่โดยธรรมดาท่านจะใช้ท่านก็ต้องมีการเก็บรวบรวมมาก่อน นะครับอ่ะ สมมุติว่า สมมุติว่า มีผู้สมัครงานคนหนึ่ง ส่งข้อมูล ส่งเรซูเม่ มาให้คุณสุภรัตนา มาทางอีเมล นะครับส่งมาทางอีเมลให้คุณสุภรัตนา นะครับคุณสุพัฒนาไม่ต้องตอบนะฮะ ให้ท่านอื่นๆตอบนะฮะ ผู้สมัครงานคนหนึ่งเห็นประกาศรับสมัครงานของบริษัท นะครับอยู่หน้าโรงงาน ติดป้าย คัตเอาท์ใหญ่ๆอยู่หน้าโรงงาน นะครับ แล้วเขาก็ส่งเรซูเม่มาผ่านทางอีเมลเพราะว่าเราก็จะระบุไว้ว่าอีเมล นะครับอีเมล address ที่จะรับข้อมูลใบสมัครยังไงบ้าง เขาส่งข้อมูลมาทางอีเมลคุณรัตนาคุณสุภรัตนานะครับ คำถาม คุณสุภรัตนา ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดอ่านเลยนะยังไม่ได้เปิดอ่านเลยนะ เขาส่งเข้ามาแต่ถึงแล้ว status คือถึงแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดอ่านเลยนะ คุณสุพัฒนาเก็บรวบรวมข้อมูลหรือยัง เก็บรวบรวมเรซูเม่ผู้สมัครงานหรือยัง เก็บหรือยังครับหนึ่งยัง สองเก็บแล้วสิ ตอบครับ อืมเก่งมากเลยครับ ส่วนมากตอบมา ส่วนมากตอบมาคือสองนะครับเก่งมากครับ เก็บรวบรวมแล้วนะครับ ยังไม่ได้เปิดอ่านเลยนะครับเปิดอ่านเนี่ยเป็นการใช้นะครับ เปิดอ่านนี่เป็นการใช้ข้อมูลแล้วนะครับ อ้าวแล้วเปิดเผยหมายถึงอะไร เปิดเผยหมายถึง ใช้หมายถึงอะไรอ่ะไล่ก่อน ใช้หมายถึงคุณสุภรัตนาเนี่ยเปิดอ่านละปริ้นข้อมูลออกมาเพื่อมาเทียบกับประวัติหรือจะเอาไปสัมภาษณ์ต่อไป โอเคนะฮะ หรือจะเอาไปสัมภาษณ์งานต่อไปนี่แปลว่าใช้ข้อมูลแล้วนะ นะครับ เปิดเผยแล้วเปิดเผยหมายถึงอะไร อ่ะผ่านละ รอบแรก คุณสุภรัตนาสัมภาษณ์แล้วโอเค เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์กับต้นสังกัด นะครับ คุณสุภรัตนาก็ส่งข้อมูลเรซูเม่ของน้องคนนี้พร้อมกับแบบแบบประเมิน ผลการสัมภาษณ์โดยฝ่ายบุคคลสมมุตินะครับ ไปให้กับผู้จัดการ ฝ่ายผลิตสมมติ น้องคนนี้เป็นวิศวกรวางแผนผลิต สมัครเข้ามาในตำแหน่งวิศวกรวางแผนการผลิต นะครับ ส่งไปให้ผู้จัดการฝ่ายผลิต แบบนี้เรียกว่าเปิดเผยครับ แบบนี้เรียกว่าเปิดเผย เอ้า เปิดเผยเนี่ยหมายถึงส่งต่อด้วยนะ หมายถึงโอนข้อมูลด้วยนะ อยู่ในขอบเขตของคำว่าเปิดเผยทั้งนั้น โอเคไหมครับ อยู่ในขอบเขตของคำว่าเปิดเผยทั้งนั้น อ่ะส่งต่อ หรือโอนเปิดเผยเนี่ยอันเดียวกันคือเป็นการ เคลื่อนข้อมูลจากจุดหนึ่งไป ยังอีกจุดหนึ่ง นะครับผ่านสื่อผ่านตัวกลางใดๆก็แล้วแต่เรียกง่ายๆคือข้อมูลเปลี่ยนมือ ข้อมูลเปลี่ยนมือจากทาง เอช อาร์ ไปอยู่ในมือของผู้จัดการฝ่ายผลิต แบบนี้แปลว่าเปิดเผยไป โอเคนะครับ แบบว่าเปิดเผยไปกฎหมายบอกว่า ถ้าคุณมีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของใครจากมือหนึ่งไปสู่มือหนึ่ง จาก เอช อาร์ ไปสู่ผู้จัดการฝ่ายผลิต คุณต้องแจ้งเขานะ คุณต้องแจ้งข้อมูลส่วนบุคคลคุณต้องแจ้ง การเปิดเผยอันนี้ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบด้วย แต่เวลาแจ้งเนี่ย ให้แจ้งโดยเป็นข้อความ ประชาสัมพันธ์ไว้ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาจะอ่านหรือไม่อ่านเรื่องของเขา แต่ท่านต้องแจ้งไว้ แจ้งเป็นข้อความไว้ กฎหมายบอกว่าไอ้ที่แจ้งไว้เนี่ยเราเรียกว่า privacy notice เราเรียกว่าประกาศ ความเป็นส่วนตัว นะครับ กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบสาม ไม่ทำโดนปรับหนึ่งล้าน ไม่ทำโดนปรับหนึ่งล้าน เวลาเขาปรับบริษัทเนี่ยตัวเลขปรับเนี่ยโหดๆทั้งนั้นนะครับ สามยอดหลักๆเลยครับ หนึ่งล้าน สามล้าน ยอดยอดปรับเนี่ยโหดๆทั้งนั้นเลยครับและห้าล้าน ผิดกฎหมายความปลอดภัยปรับเท่าไหร่ครับ